สวัสดีเจ้า ยายดาวไปซื้อมะระมาสองหน่วยสองลูกเนาะ เอามาแกงใส่ป่าเจ้า ก็เดี๋ยวอันเอาไปหั่นไปซอยก่อนเน้อ ล่างหั่นซอยเรียบร้อยแล้วเจ้ามะระเนาะ แกงมะระเจ้า เอามาแกงใส่ป่าไทยน้ำพริกแกง ไปเจ้าปลาดาวตั้งหม้อหั่นละเนาะ เอาน้ำพริกใส่เลย ซื้อป่าไทยมาสองสิ้นเจ้า อับแกงป่าก่อนเนาะ น้ำล้างครกเจ้า ใช้น้ำปลาร้าเจ้าน้ำปลาร้า มันเจ้าสองจ้อนเนาะ ใส่เยอะก็จะเหม็นเจ้า นะเจ้าใส่เลย ล่างแล้วก็หั่นเป็นคำๆเจ้า เวลากินมันจะได้ง่าย ทำพร้อมกินเจ้า เอาจ้อนขูดเอาเมล็ดในมันออกเอาเหยื่อตักในมันออก อร่อยนะเจ้าลองทำกันดูมันก็เหมือนมะระขี้นกด้วยล่ะเจ้า ซื้อมาเพียงสองลูก กินคนเดียวจับคนเดียวเจ้า ถ้าอยู่ด้วยกันสองคนก็สามวันเนอะ <laughs> มันบ่มีป่าน้อยเจ้าถ้ามีป่าน้อยล้ำนะ ป่าซิวป่าอย่างเนี้ยเจ้า <coughs> เมืองนอกมันหากินยากเจ้าพวกป่าซิวป่าน้อยอย่างนี้ ถ้ามันมีมันก็อันขายแปง ราคาเต่าป่าใหญ่เจ้า มันเมินนานๆเนี่ยจะเจอข้างหนึ่งเนาะป่าซิวเนาะ ขีดหนึ่งร้อยป่ายเจ้าเมืองนอก กำเดียวนะเจ้า เวลาป้าดาวจะซื้อมาแอปมาหมกนี่ต้องซื้อเยอะๆ ถึงจะพอกินนั่นนะ แกงมะระใส่ปลาเจ้า แหมน้อยก็ได้กินมันนะเจ้า ของพวกนี้กำลังออกกันเนาะ แต่ก็แพงอยู่นะ มะระสองหน่วยนี่นะเจ้า ลูกหนึ่งนั่นนะ ลูกหนึ่งก็ประมาณห้าสิบบาท แพงนะเจ้าเมืองนอก ก็จะขายเป็นลูกเป็นลูกเนาะ ก็จะติดราคาอย่างเงี้ยกะ ความจริงป่านี่คือมันออกเละๆหน่อยหมดนะเนาะ เวลาเขาซดน้ำแกงเจ้าอร่อยเจ้า อืมมะน้ำแกง แกงมันเปื่อยๆหน่อยเจ้า เขาแกงแบบนี้กับกินดิบมันบ่จะเหมือนกันนะเจ้า เวลาเอามาแกงแบบนี้ต้องแกงเปื่อยๆ แกงให้มันสุกๆอะเจ้า ถ้าอันเวลาเอามากินกับข้าวมันแบบเปิงเนาะ <coughs> เกลือเจ้าเกลือ พอละก่อนมันเค็มเนาะ ก็เดี๋ยวถ้ามันจืดมันจางเอาไปใส่ในถ้วยเจ้า ทำกันดูเจ้าเนาะบ้านเฮาบางทีของก็ถูกกว่าเมืองนอกเนาะ ถูกกว่าเมืองนอกเยอะเจ้าของเมืองไทยเนาะ หากินง่ายด้วย เมืองนอกนี่ก็จะมีเป็นหน้าเป็นหน้า แต่มะระนี่ก็มีตลอดแต่มันแพงเนาะ อืมอร่อยเจ้าจับพอดี โอ้ผมจะรสเต็มอ้อมมันเนาะ <laughs> ป้าดาวซื้อมาห่อใหญ่เจ้า แล้วก็เอาใส่อ้อมเนี่ยกะ พอละใส่แค่นั้นพอละเจ้า น้ำแกงล้ำหวานมะ แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงมะระใส่ปลาไทย ล้ำล้ำทำกันดูเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ